บริษัทมาดามเกดเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ ฮวาซา แอสต้าคิวเท็น ผลิตภัณฑ์ Astaxanthin ที่เน้นเรื่องการชะลอวัย โดยสารสกัดสุดพรีเมียมที่นำเข้าจากสามประเทศ เหมาะสำหรับคนรักสุขภาพที่ไม่มีเวลา แต่อยากดูดี โดยมีเอ ไชยามิตรชัยเป็นพรีเซนเตอร์ เจาะกลุ่มคนรักสุขภาพ ทั้งนี้คุณเกศกนกสนิทนาม กรรมการผู้จัดการบริษัทมาดามเกดจำกัดได้เผยว่า หลังการแพร่ระบาดของโควิดทำให้ผู้คนหันมาให้ความสำคัญกับเรื่องสุขภาพมากขึ้น บริษัทจึงเร่งพัฒนาสินค้าใหม่อย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นทางเลือกใหม่สำหรับผู้บริโภค
จริงๆ วันนี้เป็นการเจอกันแบบเต็มตัวครั้งแรกค่ะ เป็นการถ่ายโปรไฟล์ครั้งแรกค่ะ หลังจากที่เรามีการดีลกันไปเป็นปีค่ะ กว่าจะได้มาร่วมงานกันวันนี้นะคะ
ครับ เพราะว่าจริงๆผมอะรับเป็นพรีเซนเตอร์ก่อนที่จะรับเนี่ยมาดามก็โทรเข้าไปบอกว่าพี่เอหนูทำสินค้าตัวหนึ่งก็เลยถามไปก่อนว่าคืออะไรตัวอะไรนะครับก็เลยมาตกผลึกที่นี่ Astaxanthin ตัวนี้นะครับจริงๆแล้วอะเรารู้อยู่แล้วแหละว่ามันต้องกินขอเวลาก่อนนะมาดาม
ใช
ส่งของมาให้พี่เอก่อนนะครับแล้วก็นี่ก็เป็นคนที่แบบว่าพอจะกินนะเนาะเราก็ต้องไปเช็คไปไปทดลองก่อนนู่นนี่นั่นครับไปหาคุณหมอแล้วอะไรแล้วครับหมอครับทานได้ไหมปลอดภัยไหมนู่นนั่นกลัวกลัวเพราะว่าอายุก็ไม่น้อยแล้วอายุก็เยอะอยู่นะครับก็เลยบอกว่าทำออกมาตกผลึกมาเป็นตัวนี้ก็เลยปลอดภัยจนมาวันนี้ครับจริงๆแล้วนะผมอะรับเป็นพรีเซนเตอร์ได้ก็เลยประกาศตัวเลยว่าเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็เป็น
่
partner ของแบรนด์เรา
ค่ะ ภาพมันชัดมากค่ะว่าต้องเป็นเอไชยาเท่านั้นสำหรับสินค้าตัวนี้ คือด้วยความที่ภาพลักษณ์ของพี่เอค่ะ เป็นคนที่ดูแลสุขภาพค่ะ และเราก็มั่นใจในตัวสินค้าของเราว่า ถ้าพี่เอได้ทานเนี่ย จะต้องรู้สึกว่ามันเปลี่ยนแปลงได้จริง มันชะลอวัย มันลดอายุ แล้วมันทำให้หน้าใสหน้าเด็กขึ้นได้จริงค่ะ แล้วหลังจากทานก็คือนี่เลยค่ะ ภาพแบบนี้เลยค่ะ ได้แบบนี้เลย
จริงๆอะนะครับเนี่ยประมาณเกือบปีแล้วนะที่พี่ได้รับไปอะครับแล้วอย่างวันนี้ฮะเห็นผลชัดๆเลยนะมาถึงแล้วอะช่างเขาก็จะสังเกตว่าพี่เอหน้าพี่เอผิวเรื่องผิวเรื่องหน้าอย่างเงี้ยครับคือมันชะลอวัยได้จริงๆมันชะลอวัยได้จริงๆมันคือการดูแลจากภายในสู่ภายนอกเลยครับ
ระดับเซลล์ค่ะ
ระดับเซลล์มันปรับเซ่
ใช
ลล์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเลือดฝาดในตัวเราอะครับมันก็แบบเหมือนสมบูรณ์นะฮะแล้วนวัตกรรมของเขาที่ที่ใช้มาที่มามันจะเป็น
เป็นพี
พี แคป
แคป ใช่ค่ะ คือเม็ดแคปซูลของเราเป็นเจ้าแรกแล้วก็เจ้าเดียวในประเทศไทยที่
พีแคป อืม
สารสกัดของเราจะสามารถดูดซึมได้ดีกว่าทั่วไปถึง สิบ เท่าเลยค่ะ
อืมแล้ว Astaxanthin เนี่ยนะครับจริงๆอะเราจะรู้นะครับว่าหลายๆไปหลายๆที่เขากำลังเป็นที่นิยมมากๆเลยที่ผมไปถามกับคุณหมอแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญก่อนที่จะรับขอโทษนะต้องบอกความจริง
<laughs> ค่ะ
ถามว่า Astaxanthin เนี่ยมันดียังไงครับคุณหมอพี่กินไปเลยแล้วมันจะช่วยชะลอวัยและยิ่งงานของเราอะครับมันมันงานออกหน้าสื่อต้องดูแล
ใช่
จริงเหรอจริงครับเพราะว่าอะไรตัวพี่อะพี่เคยเจ็บจี๊ดมาแล้ว เดินเดินไปอะครับเพราะว่าบางทีเราก็ปล่อยตัวบ้างอะไรบ้างก่อนที่จะมาเจอกับตัวเนี้ยนะครับ แก่จังเลย เล่นลิเกแก่มากอะไรอย่างเงี้ยครับเจ็บนะ เจ็บมากๆเลยแล้วเพราะว่าจริงๆอะภาพลิเกของเราอะมันเคยมันเคยแต่งออกมาแล้วอะจนพี่เคยมีตอนนั้นอะจะหยุดคะจะหยุดเล่นลิเกไปเลยนะ จนแม่ต้องมาให้กำลังใจพี่อะบอกว่าใจเย็นๆก่อนลูกคนอื่นอายุมากกว่าเขาก็ยังเล่นได้เราต้องรักษาวัฒนธรรมเอาไว้ได้ยินคำนั้นมาแล้วก็เลยมาเจอกับ Astaxanthin เนี่ยตัวเนี้ยแล้วของเขาเนี่ยนะครับมันอยู่ที่เทือกเขาหิมาลัย
ใช่ค่ะตัวแอสตาของเราเป็นแอสตาไซค่ะคือจะไม่เหมือน
นำเข้า อืม
astaxanthin ทั่วไปค่ะตัวเนี้ย
อืม
ตัวสาหร่ายสีแดงที่เราใช้ค่ะต้องนำเข้ามาจากต่างประเทศจากประเทศญี่ปุ่นแต่สาหร่ายตัวเนี้ยจะปลูกในบริเวณที่เป็นแหล่งน้ำบริสุทธิ์ของเทือกเขาหิมาลัยเท่านั้นค่ะซึ่งมันจะมีความเข้มข้นสูงกว่าทั่วๆไป
อืม อุดมไปด้วยแร่ธาตุว่างั้นดีกว่านะครับวิตามินก็จะอยู่สูงมากๆเลยที่เขาไม่ค่อยเอามาใช้กันนะครับมันมีหลายสถานที่นะครับสาหร่ายแดงคุณต้องทำความเข้าใจด้วยนะไปเปิด
ใช่ ใช่ค่ะ
Google ดูก็ได้ครับมันมีหลายๆที่แต่มีอยู่ที่หนึ่งที่เขาเอามาเนี่ยฮะที่ญี่ปุ่นเนี่ยคือเป็นที่
เป็น top เลยใช่ค่ะ
ทั่วโลกเขายอมรับตัวท็อปก็เลยบอกว่าเออดีดีจังเลย
ไม่ใช่แค่แอสตานะคะ ใส่ใส่ทั้งโคเอนไซม์ คิว เท็น จากญี่ปุ่นด้วยแล้วก็จะมีตัวคอลลาเจนแล้วก็วิตามินซีที่ไม่เป็นกรดไม่กัดกระเพาะจากอเมริกาด้วยค่ะ
ใช่ครับ
คือนำเข้าสารสกัดจากหลายประเทศเลย
ครับ คุณครับบางทีแล้วอะเราก็อยู่หน้าจอมานานนะอยู่กับสื่อมาเยอะมากเลยตัวพี่เองเนี่ยเคยเขาเคยถามพี่ว่า เลิกลิเกไปเลิกนักแสดงไปจะไปเป็นอะไรแล้วพอดีเราอะ มันมันมีมันมีช่องทางอะครับแล้วก็มาคุยกับน้องน้องน่ารักมากๆครับก็เลยบอกมาสิถ้าเกิดว่าหนูไม่รังเกียจพี่ก็เอามาร่วมงานกันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วน้องน่ารักมากจริงๆพอได้ร่วมงานกันอย่างวันเนี้ยครับมาเปิดตัวมาถ่ายงานกันอย่างเงี้ยนะครับเรามีความรู้สึกว่าเหมือนทำกับครอบครัว
ใช่ขอบคุณค่ะ
อุ่นใจ
ปีนี้เราตั้งเป้าตัว ฮวาซา แอสต้า คิว เท็น ที่หนึ่งล้าน หนึ่งล้านเซตค่ะ แล้วก็มี plan จะขยายธุรกิจไปที่ต่างประเทศด้วยค่ะ คือเรามี partner ทั้งในไทยแล้วก็ในต่างประเทศค่ะ
ครับครับ
สำหรับคนที่สนใจนะคะ สินค้าตัวนี้เริ่มมีวางจำหน่ายแล้วค่ะ สามารถสั่งซื้อได้ทั้งใน Facebook ค่ะ Instagram อ่า Marketplace ทั่วไปค่ะ Shopee Lazada TikTok ค่ะ แล้วก็ตัวแทนจำหน่ายที่มีกระจายอยู่ทั่วประเทศค่ะ
ครับด้วยนะครับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็แฟนๆของพี่เอไชยามิตรชัยนะครับ ฮวาซาแอสต้าคิวเท็น ตัวนี้นะครับต้องบอกว่าพี่ไม่ได้เป็นแค่พรีเซนเตอร์แต่จริงๆแล้วอ่ะพี่คือผู้ทดลองใช้จริง แล้วก็ทดลองมาแล้วเกือบปี ถึงได้วันนี้ครับประกาศแล้วว่าเออเรามั่นใจแล้วนะครับ แล้วก็สารสกัดเนี่ยมันได้ผลอย่างที่เห็นอยู่เนี่ยครับรูปลักษณ์ของเรา ผมต้องรักษาร่างกายเอาไว้ เพราะว่าจริงๆอ่ะเราใช้หน้าตาอยู่ทางหน้าสื่อด้วย
ใช่ค่ะ
หลายคนมีปัญหามากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องของแก่ก่อนวัยก็ดี เพราะว่าการทำงานของคนเราต้องยอมรับอยู่อย่างนึงว่าบางทีมันส่งผลกับความเครียด พอเครียดมากๆเข้าอ่ะตีนกาก็มานู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายเลยครับ ตัวเนี้ย มันได้ผลจริงเพราะอะไรรู้ป่ะ พอเรากินเข้าไปปั๊บแล้วครับ มันได้คือมันจากข้างในสู่ภายนอกออกมาเลย เพราะฉะนั้นมันมันมันได้ทั้งผิวได้ทั้งโอ้โห
ใช่ค่ะผิวหน้าฝ้ากระจุดด่างดำรวมถึงลดอายุในระดับเซลล์เลยค่ะ
ฝากด้วยนะครับทุกๆคนครับ ถ้าเกิดว่าใครที่กำลังมองหา Astaxanthin อยู่นะครับ ตัวนี้ครับ ฮวาซา แอสต้าคิวเท็น ครับ
ขอบคุณค่ะ